สวัสดีจ้า วันนี้ก็เลิกเรียนแล้วมารอเรือนะคะ อากาศก็ครึ้มฝนรินๆนะคะ นี่ดูเป็ดน้ำเรา เป็ดน้ำเอาไปฝากพี่เล <laughs> เนี่ยนะคะทุกคนบรรยากาศก็เป็นครึ้มๆนะคะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ <coughs> พรุ่งนี้ก็วันเกิดตี๋มายด์แล้วนะคะ ครบ 44 ขวบ <laughs> ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ขอให้ตัวเองนะคะ มีงานเข้ามาเยอะๆ สุขภาพแข็งแรง จะได้อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ คลิปนี้ก็ คิดถึงแม่เด้อ คิดถึงอีแม่เด้อ อยู่เมืองไทยขอให้รักษาสุขภาพ อยู่กับลูกหลานไปนานๆเด้อแม่เด้อ 100 ปีเลย <laughs> นะคะ สัก 3 นาทีพอเนาะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านเหล้านะทุกคน ร้านเหล้านะคะ <coughs> วันนี้เรียนก็โอเคนะคะทุกคน ไม่ยากไหมก็นิดหน่อย ไม่ถึงกับยากมากนะคะ ก็สมองพอเดิน <laughs> พอเดินพอให้มันไม่โง่นะคะ <laughs> โอ้ นี่ตัวหนึ่งนะคะ อ้าว ฝนรินนะคะ ลูกชายตี๋น้อยก็กลับบ้านเองนะคะ เลิกโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านเองนะคะ เอากุญแจให้ในกระเป๋า ก็ตี๋มายด์ก็ไปถึงบ้านก็ 4 โมงนะคะ ถ้าเรือมันแล่นช้าก็เลทนิดๆนะคะ อาจจะ 4 โมงกว่าๆ เกือบ 5 โมงเลยค่ะ เราก็ประมาณนี้นะคะทุกคน คิดถึงทุกคนนะ คิดถึง FC ทุกคนนะคะ พี่ๆนะคะ ป้าๆ น้าๆ เพื่อนๆ แล้วก็แม่ๆ ทุกคนนะคะ คิดถึงนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ตี๋มายด์หน่อยเด้อนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะคะ <laughs> ก็หลายอย่างเนาะทุกคนนะคะ ไม่สามารถที่จะพูดได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ